ครับผมสวัสดีครับพี่น้องพ้องป่าที่เคารพรักสุขทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยนะครับ ขณะนี้เวลาห้าโมงกว่าครับพี่น้อง หลังจากที่เดินทางมา
คุณมันกินไม่ได้ฉันกินไม่ได้หรอก
ออกจากอันกรันนะครับ มาเมื่อนี้ ป้าหน่อยพากินข้าวครับวันนี้ได้กินข้าวได้กินข้าวเช้าครับ <laughs> พอจะกินข้าวเที่ยงไม่ได้กินกันเลย
แซ่บครับแซ่บ
เที่ยงขอเที่ยง
กระเรื่อง
เอ้า
กินข้าวกับเผือ
กับก้อยกับต้ม
มาได้พี่น้องครับ
ผมตายบ่เอาเรื่อง
นำโดย
อืมไก่เบาเรียงอีหลี
พี่โทนคนเลี้ยงช้าง
สวัสดีครับ
กินก้อยอยู่พี่โทนกินก้อยอยู่บ่
ไม่เหลือ
นะ
<laughs>
<laughs> กินเป็นยังบ่ลองดู
มีเสือมีสร้างมีสร้างกับบ่เหลือมีเสือกับบ่ยัง
ซดให้ดูดิซดให้ดูดิ
อันนั้นซกเล็กอันนี้ก้อย
แม่นดีจะบ่ เอา
พอได้พอได้
ซกเล็กด้วยนะโอ
โอ้้พี่โทนคนเลี้ยงช้างไม่ธรรมดาเอ๊บ จะทำการหาคนนะครับนะครับอันนี้โซเฟอร์ลุงตู่ครับพี่แค่น้อยครับ
ครับ เขาครับ
มีเขากับยังดิ
ก้อยครับก้อย
บ่โอ้ ก้อยทางสุรินทร์ฝีมือแซ่บนะครับร้านนี้
นี่เจ้าแมวหนูมักแมว
แซ่บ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 
โอ้รายการ ป้าหน่อยเดี๋ยวป้าหน่อยกินอะไรป้าหน่อยกินป้าหน่อยกินก้อยป่ะ
ป้าหน่อยกินอันนี้
เอากินก้อยให้ดูเลยดิ
ไม่กินกินไม่กินไม่กิน
สักคำหน่อย <laughs> พอแล้วพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับอืมแซ่บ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 ครับ ต้มขมต้มขมพี่น้องนะครับ
ผมกับหายากอยู่
อืม
ร้าน
หายากในร้านนะครับ
อืม
แม่หน่อยกินได้
เดินทางมาตั้งกัน
นอนสมดิบแม่เราแม่หน่อยแล้วกินอยู่
โดนเพื่อจะเห็นงานนะพี่น้องมาทำกันครับ ฮึบ อื
เนี่ยแหละ
ม
อืมไหนคะ
ครับครับครับ ต้มต้มครับ บรรยากาศข้างทางพี่น้อง มาแล้วครับเด้อ
ตายบ่เอาเรื่อง
อืม
ผมตายไม่เอาเรื่อง
โอ้โหของแซ่บแซ่บ
แบบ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  อืม
ผมตายเอาเรื่อง
ดูแม่ครัวดูหน้าแม่ครัวหน่อยทำอาหารอร่อยน่ะ
อืม นะครับ
ดูหน้าแม่ครัวหน่อยโอ้
ในลาบสุรินทร์ครับในลาบสุรินทร์ครับโอ้สุดยอดก้อยนมย่างน้ำตกเสือร้องไห้โอ้สุดยอดครับมีหลายอย่าง
อืม แบบแบบ โอ้รถเราเมื่อกี้สองคันมันไม่มีที่จอด
ของสกยรู้อะไร
อืม
เหลืออันตำบ่
อืมเขาตำ
เมื่อกี้ก็เห็นอันพจนายครับอันเอื้องป้อกับชะลอชะลอว่าจะจอดรถ เห็นสงสัยเห็นที่นั่งไม่มีก็เลยไปนะพี่น้อง
ที่จอดรถไม่มี
โอ้ยเขาแซ่บแต่มัน
จอดติดถนน
มีเขาอิ่มแล้วก็จอดนอนก็ภาษายังลุกไปเดินทางต่อบ่
พี่ได้
<laughs>
พี่ได้ปลาไหน
อืม เอาลุกกันแล้ว
อืม
โอ้
กระเริง
เรื่องกะเลี้ยง คอมเมนต์พม่า
อ้วนน่ะเราเอาลูกกระเริง
ทีละลายเนี่ย
พักโว้ยกระเริง
เดี๋ยวกลับบ้านนะจ้อยมากแม่จะว่าให้อีกแล้ว
เออ
อืม
<laughs> ที่ว่าลุงตู่เลี้ยงบ่ดีเด้
อืม นี่เขาเอิ้นประกาศกิน
ลองดูประกาศทีหนึ่ง
อืม
ไปยังไง
อืมยังแซ่บอยู่
กินอย่างเดียวเลย ไม่ได้ยินเสียงพี่โทนเลยเนี่ย
ตอนนี้เสียงเสียงไม่ค่อยมี
หิวข้าวกินอย่างเดียวแล้ว
ยังเก็บลงกล่องแล้วไง
เสียงเสียงเกียบลงกอง
อืม
ไม่ได้ จอดสองคันครับมีรถลุงตู่กับรถพี่ประชอน เพราะว่ามันเรียน เก็บของกันแล้วพร้อมกันมันเลยออกพร้อมกันนะเพราะว่ารถมันติดตอนนั้นพี่น้อง ที่ว่าทางที่ไปเบิ่งกันนะครับมันก็เลยถือโอกาสมาพร้อมกันก็เลยกินข้าว กินข้าวแล้วก็แยกไปแยกมันนั่นไปนะครับพี่น้อง
อืม อืมอืม
อืม
อืม
โอ้
ตุ๋ยคำใหญ่ๆ
สุดยอดเลย
นี่ใส่กระเทียม
เอาเลยไม่ไม่หมดเลย
ฮึบ
น้ำตกก็อร่อย เฮ้ยน้ำตกก็อร่อย น้ำตกก็อร่อยน้ำตกก็อร่อย
วันอยู่บ้านปามนะโอ้ยเนื้อเต้นดึกๆอยู่นั่น
ขาขาไม่ไม่เนาะ
อืม
อืม
การจะไปใช่นอกอืมอืม
ใช้หน่อยเอาด้วยใช้หน่อย ทำยังไง
จอดรถเลย
ก็เรื่องกินไปแต่แซ่บก็เรื่อง
อืมน้ำตกไหม
ผมจ่ายเปล่าเกียง
อืม
มันพี่น้องเด้อโอ้แซ่บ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 
โอ้ ยดูตำ ตำนี่มันจะแซ่บแบบเนี้ย
อืม
อืม
มาเราตั้งไงก็เพื่อเอา
มันใส่นี่ได้ใช่หรอ
อืม
เออใส่ด้วยกันแล้วก็ได้
เฮ้ยอะไร โอ้ตำเนี่ยมะกอกอย่างดี
ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อมันนะครับแซ่บๆกันครับ
จิ้ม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  อืมอืม
มาล่างกับพ่อกันต่อ อย่างบ้านบ้านน้องไผ่นะ
วัดบ้านน้องไผ่ อะไรน้องไผ่ล้อมบอก
ข้าว
ทั้งห่อนทั้งขม
อืม
ทั้งขมทั้งห่อน
เนี่ยเคลียร์บ่อย่างเคลียร์หาสุกๆ
ถ้าเข้าบรรยากาศเล็กน้อยให้เบิ้งครับพี่น้อง
อืม
แซ่บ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  เทียบเยอะไหมพี่โดนเมื่อคืนเนี่ย
ไม่มานเท่าไหร่
คนคนอยู่หน้าเวทีคนประมาณเท่าไหร่เยอะ เยอะไหมเมื่อคืนคน
โอ้เยอะเยอะเต็มจนเต็มเอาจนเต็มแบบ
สังกะสีกว้างๆไม่เหลือ
เต็มสังกะสีกว้างๆเลย
เอาล้องกว้างเป็นกว้าง
โอ้ สังกะสีกว้างไปนะฮะคนเยอะเป็นหมื่นเลยนะขายทอดวัน
เต็มเต็มเต็มเลย
โอ้แสดงว่าจะได้หลายพันคนอยู่นะ
อืม
หนาวได้จะน้อยมาเศร้านะครับ แต่ไม่จะห้อนคือตอนนี้ห้อนๆครับเนี่ย เราเศร้ามันหนาว น้ำตกครับพี่น้องน้ำตก
หาเคลียร์หาน้ำตกก่อน
กลางคืนก็ห่อน
จะหาอันสุกๆอืม
คืนต่อมาหนาว
อันนี้สุกนะ
อืม
อืม
ผมจำไหมผมจำนะ แซ่บปะ ขออนุญาตพี่น้องเสียงหนัง
แก้วผมสวยนี่ก็แซ่บๆจิ้ม
เสียงหนังตับตับตับจะหน่อยนะครับเด้อขออนุญาตนะ
อันนี้ก็แซ่บๆแก้วผมสวยนี่เอาบางทีแซ่บแบบนั้นขนาดแก้วซื่อๆ
อืม
เป็นนัวเป็นขมนะ
อืม
แม่นแซ่บคือแม่นเป็นนั่นญ้อนนำหิวข้าว
บ่เขาเฮ็ดแซ่บอีหลี
อ้าว
อันบ่แซ่บก็สิบอกว่าบ่แซ่บเลย
โอเคเนาะสำหรับพี่ๆครับ ชอบบรรยากาศที่บ้านสมัยพี่น้องขอบคุณขอบคุณลาครับ เพื่อกำลังติดตามรับชมครับ ชื่อใจเป็นตะเบิ้งกับจังเบิ้งนะครับเด้อแค่ไหนเบิ้งกดตามครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องครับน้ำครับ สวัสดีสุขสุขคนครับพี่น้องจะไปฮอดหนังงานไทยเบิ้งแม่นะครับเด้อสวัสดีครับ
เข้าไป
เริ่ม ฮึบ เอา ฮึบโอ้ย
ครับโอ้ย
มาอิ่มบ่เลยนะกินหลายๆเด้อโซเฟอร์เด้อ อืม อืมเออเอาไปหน่อยเอาสักคำดูโอ้ดู
บ่ได้โอ้แล้ว
อืม
โอ้แล้ว
อ่ะแค่นี้พี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ